ได้แล้วค่ะ กล้วยหอม น้องเขาเพิ่งเอามาส่ง น้องพิมล เอกมาศ จื้อเล่นเปิ้นจื้อหยังบ่ฮู้เนาะ แต่ผัวเปิ้นนี่ หนูบอยนี่มาเจือ น้องเปิ้นบ่ฮู้ตี้บ้านป้าออนอยู่ไหน <laughs> ถามหนูเน่ง หนูบอยมาบ้านป้าออนบ่อย <laughs> ใค่อยากกิ๋นกล้วยหอม อยากอ้วน อยากอิ่ม วันนั้นไปกองผังยอย ก๋วยเตี๋ยวผ้าม่านลงแล้วเจ้า ขมุกขมัว <sighs> สะสมของกิน <laughs> สวัสดีค่ะ